เจ้าเด็กคนนั้นเป็นใครมาจากไหนกันถึงบังอาจมาว่าเอื้อยของข้าเป็นตัวปลอมน่ะบังอาจนัก
ขอเดชะเห็นบอกว่าเป็นโอรสของพระองค์พะยะค่ะ
เหลวไหลที่สุดพวกเจ้าก็รู้นี่ว่าข้าไม่มีโอรสน่ะ
เอาไงล่ะท่านอำมาตย์พระองค์ทรงกลิ้วแล้วนะ
แต่ฝ่าบาทเด็กคนนั้นน่ะมีพวงมาลัยนี่ติดตัวมาด้วยพะยะค่ะ
อะไรกัน
ขอเดชะกระหม่อมคิดว่า
ฮะพวงมาลัยนี่
คือว่าพระองค์
เอาละเจ้าสองคนอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเฉยไว้ก่อน
ทรงโปรดพิจารณาด้วยเถอะพะยะค่ะ
มันนั่งอยู่ตรงนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเจ้าเป็นห่วงเจ้าลบมากแล้วสิเนี่ย
ลบเดินทางไปคนเดียวอย่างนี้เอื้อยเป็นห่วงลูกเจ้าค่ะ
เชื่อข้าเถอะเจ้าลบไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรอเจ้าค่ะท่านฤาษี
เจ้าลบนี่แหละจะทำความจริงให้ปรากฏจนได้นะ
เอื้อย
มาลัยพวงนี้หม่อมฉันถวายเสด็จพี่นะเพคะ
กลิ่นหอมชื่นใจจังเลยอ่ะพวงมาลัยเนี่ยนะทั้งสวยทั้งหอมเหมือนกับตัวเจ้าเลยนะเอื้อยนะ
พวงมาลัยนี้คือตัวแทนของหม่อมฉันที่จะติดตามพระองค์ไปทุกแห่งเพคะ
ดูเจ้าน่ะจะรักแล้วก็เป็นห่วงต้นโพทองมาก
ต้นโพทองเปรียบดังมารดาของหม่อมฉันเพคะหม่อมฉันจึงรักและคอยดูแลอย่างดีที่สุด
เจ้าจะให้พี่ตัดต้นโพทองทิ้งอย่างนั้นเหรอ
ก็มันทั้งเหี่ยวทั้งเฉาอย่างนี้แล้วน่ะอย่าเก็บเอาไว้เลยนะเพคะตัดมันทิ้งซะเลย
อ๋อ เด็กนั่น ถ้าอย่างนั้นท่านอมาตย์
พะยะค่ะ
ท่านจะต้องนำตัวเด็กคนนั้นกลับมาพบข้าโดยเร็วที่สุด
ตาฤาษีช่วยลบด้วยสิจ๊ะลบจนปัญญาแล้วนะ เสียงมามีคนมาลบก่อนดีกว่าเราโอ้ยไหนดี
ลองค้นหา
ดีนะเนี่ยไม่ฆ่าซะก่อนนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเจ้าหนูเอ้ยออกมาเถอะหน้าจะพาเจ้าเข้าวัง
อยู่ตรงไหนไอ้นั่นเสียงอะไรอะฮะ
อยู่ไหนนะเฮ้ยอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงจับตัวแล้วเฮ้ยเจ้าหนูไม่ต้องกลัวนะข้ามาดี
คว้าตัวไปเลยสิ
มานี่มานี่มานี่นะ
ปล่อยนะปล่อยไงล่ะปล่อย
ข้าจะพาเจ้าเข้าวังเพื่อเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต
เสด็จพ่อจริงๆนั่นนะ
และแล้วพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงทราบความจริงทุกอย่างจากลบ พ่อนี่แย่จริงๆเลยปล่อยให้แม่ของเจ้าต้องลำบากขนาดนี้
แม่เอื้อยอยู่กับตาฤาษีไม่ลำบากหรอกพะยะค่ะ
พ่อผิดเองที่ไม่เฉลียวใจเลยว่าเป็นอ้ายปลอมตัวมาทั้งที่มีหลายอย่างที่ไม่เหมือนเอื้อยเลยขอบใจมากนะลบที่ทำให้พ่อตาสว่าง
งั้นตอนนี้เราไปหาแม่เอื้อยกันเถอะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
จริงสินะท่านอำมาตย์เตรียมม้าให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยข้าจะไปรับเอื้อยกลับมา ส่วนท่านน่ะจับตัวคนชั่วพวกนั้นไว้รอข้ากลับมาตัดสินโทษ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ทำไมป่านนี้ยังไม่มาสักทีนั่นเนี่ย
มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับลบหรือเปล่า
ไม่มีหรอกอีกแป๊บเดียวก็จะมากันแล้วนะ4 3 2 1 0อย่าร้อนใจไปเลยนะเอ่ย
ขอแต่ให้ลูกปลอดภัยเอื้อยก็พอใจแล้วเจ้าค่ะ
ชัวร์ชัวร์ป้าบ
ฮะ
จื๋ย
นั่นเสียงม้าลบใช่ไหมเจ้าค่ะท่านฤาษี
งั้นมั้ง
ถึงแล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ลงมาเลยลูก
เสด็จพี่ ลบ
แม่จ๋า
เอ้ยพี่มารับเจ้ากลับวัง
เสด็จพี่
เอ้ยจ๊ะพี่ขอโทษที่ปล่อยให้เจ้าทนทุกข์ทรมานแบบนี้
เสด็จพี่ทรงทราบความจริงทั้งหมด หม่อมฉันก็ดีใจที่สุดแล้วเพคะ
ฮ่าฮ่า